ที่เกิดมาไร้ด้วยพ่อ สิ้นด้วยแม่
ทำไงได้แล้วเว้ย
หัวนอนปลายเท้านั้นเป็นเช่นไร ก็มีแจ้ง มีท่านพี่จะเลง ที่เก็บ ข้ามาเลี้ยง เมื่อครั้งเล็กๆพี่เคยบอกว่า เกิดศึก เกิดสงคราม ระหว่างสองแผ่นดิน พี่จะเลง เก็บฉันได้ พร้อมด้วยเหรียญ สิงแก้วเหรียญนี้ จะบอกที่มา และที่ไป ของฉันได้ บอกถึงปูมหลัง ว่าฉันเป็นใคร เป็นลูกใคร แต่ฉันดูแล้ว ของสิ่งนี้ เหมือนของมีค่าพอสมควรนะเพื่อน
เฮ้ยเมงลาย ถ้ามึงอยากรู้ ที่ติดตัวมึงอยู่ประจำน่ะ ถ้าพี่จะเล็งมามึงก็ถามสิโว้ยว่าคืออะไร แต่พี่จะเล็งอ่ะ เหมือนจะรู้อะไรเกี่ยวกับที่มึงคล้องคออยู่ เห็นมองแล้วมองอีก เฮ้ย แต่เรื่องนี้ไม่เท่าไหร่นะเว้ยแต่เรื่องหัวใจอ่ะมันแน่นอนกว่านะ หนูพลอยกับหนูพิง ระยะเนี้ยมองมึงด้วยสายตาแปลกๆนะเว้ย
เห็นน้องทั้งสองคน มาตั้งแต่เล็กๆกูก็รัก และห่วงใย ในฐานะพี่ชายที่มีตอนน้องเท่านั้น
เฮ้ยพี่ชายแน่นะ
ไอการจะคิดเป็นอื่นนั้น มันคิดไม่ได้แม้แต่จะคิด ก็ผิดแล้วล่ะเพื่อน
ก็ดีที่มึงคิดได้อย่างนี้แต่กูกลัวอ้าวเฮ้ย
รับตัว
เฮ้ยเฮ้ย หนูพลอย นั่งก่อนจ้านั่งก่อนนั่งก่อนจ้าหนูพลอย
ฉันไหว้จ้า
ไหวหมาเหอะ
ไหว้พี่นะ
เฮ้ย ไหวหมาเหอะ
ไหว้พี่
นั่นแหละ
นั่งเถอะพลอย
ไม่ทันขาดคำเลยเว้ย
วันนี้ มาหาพี่แต่เช้า มีธุระสำคัญอันใด จึงมาเยือนพี่ ถึงสำนักดาบ
พี่เมงลาย ที่ฉันพลอยมาหาพี่วันนี้นะฉันน่ะมีธุระจะมาปรึกษาพี่สักหน่อยนะจ๊ะ
ธุระสำคัญอันใด
ความรักแน่เลย
บอกพี่หน่อยได้ไหม
ฉันอยากจะถามว่าฉันเนี่ยโตเป็นสาวหรือยังนะพี่
แหมคุณพลอยนึกว่าอะไรมาถามว่าโตหรือยังมาก่อนนะคุณพลอยน่ะแขนเล็กเอวเล็กตะโพกเล็กไอ้นั่นก็เล็กนะ
อะไรเล็ก
อะไรของมึงวะ
แข้งขาไง ตอนนี้เอวใหญ่ตะโพกใหญ่ ใหญ่ไปหมดเลย
อะไร
เนื้อตัวไง เฮ้ยบอกคุณพลอยนะอย่ามาชอบกูนะกูไม่ชอบแล้วคนรูปร่างสวยๆอ่ะ
มึงเนาะช่างพูดช่างเจรจานัก
<laughs> ไอ้ตะเล็ง ตะเล็งจะรู้หรือเปล่าว่ามีความรัก
นี่ เจ้าโตเป็นสาวแล้วเป็นสาวคราวรุ่น ไอ้การที่คิดดี ทำดีเนี่ย ลูกผู้หญิง ควรที่จะรักนวลสงวนนามนะน้อง เพราะความเสียหายถ้าจะเกิดขึ้น ก็ย่อมจะเกิดขึ้นแก่ผู้หญิงหาใช่ผู้ชายไม่
เอ็งพูดมีเหตุผลเว้ย
พี่รู้นะ สายตาของเจ้าเนี่ยมันฟ้อง มีความรักที่ท่า
ก็ใช่นะสิที่ฉันมาวันนี้ฉันจะมาปรึกษาพี่เรื่องนี้แหละฉันนะแอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะจ๊ะ
โอ้แม่งลายมึงยังโง่อีกเหรอวะ
ในสำนักดาบแห่งนี้หรือเปล่า ถ้าพี่รู้จักเขา ก็จะดูให้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาเป็นคนดีหรือไม่ ถ้าผ่านตาพี่ ก็ถือว่าใช้ได้ผู้ชายคนนั้นพร้อมที่จะดูแลเจ้า ในบั้นปลายปัจฉิมวัยอยู่กันจนแก่จนเฒ่าน่ะ
พี่นะต้องดูได้อยู่แล้วเพราะผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ใครเลยพี่ก็คือพี่แมงลายนั่นแหละที่ฉันแอบรักอยู่นะจ๊ะ
เฮ้ย แมงลาย
พลอย
มันไม่น่าแกล้งโง่เลยนะ
หน้าด้านที่สุด
เฮ้ย
พี่พลอย
มาแวว
ทำอย่างนี้ได้ยังไง พี่ก็รู้ว่าฉันรักพี่เพียงไร
มาแวว
แต่เจ้าก็รู้อยู่
แม่สาวไทยพลัดถิ่น
สวัสดีมาแวว
นี่
มาลืมกลิ่น ปลาร้า
โอ้ย
มาแอบรับทาน อาหารพม่า เขาคงปรุงมาถูกลิ้น จะกินพะแนง แกงนก หรือห่อหมก ใบยอ
ตายแล้ว
จะกินแกงส้มมะละกอ ฉันอยาก จะขอสักชิ้น เฉลิมชัย มาลัยนาค เขามีมาฝากหลายชาม จะกินตอนเช้าหรือตอนค่ำอาหารในชามส่งกลิ่น
โอ้ย
นี่อย่าทะเลาะกันเลยนะพี่ขอร้องละ
อาหารจานเดิมเฉลิมชัย เขาชอบใส่ไข่โปรตีน
โอ้โห
นี่
นางพิง
พี่แมงลายทำอย่างนี้ได้ยังไง
พอโตเข้าเอาใหญ่เลยนะนางพิง ถูกปะเองยังเด็กอยู่นะนางพิง
พิงอย่างงอนสิลูก
แม้มาเป็นทาสด้วยกันแท้ๆ อย่ามาตั้งแง่ กันง่าย
ทำไมฮะ
ของใครของมันแบ่งกันไม่ได้
พี่พลอย
เขาเหลือใช้ น้อยชิ้น ถ้าอยากจะกินของใหม่ เฉลิมชัยมีน้อย
มีอยู่หน่อยเดียวอ่ะ
เขาไปหาของหวานนอกบ้านบ่อยๆ สาวๆอร่อยถูกลิ้น
จริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่โปรโมทพี่เหรอ
อย่างเธอต้องเป็น ดาราหนัง
ทำไม
คู่กับฝรั่งนิโก
ตายแล้ว
โอ้โหยังเด็กอยู่นะ
รับถ้วยทองเดินโชว์ ให้พวกนิโกดมกลิ่น
พี่พลอย
เธอเป็นดาราหนังสด เธอชอบเล่นบท love scene
พี่พลอยทำไมจะมากเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยมันพี่น้องกันแท้ๆเลย
นี่อย่าทะเลาะกันเลย
เมงลายเว้ย ลำบากใจจังเว้ย
แม่อย่า ทะเลาะ กันเลย พี่ยัง ไม่เคยริมรส อาหารทั้งสอง เป็นของโปรด ดูแล้วสดสด ทั้งสิ้น ถ้าพี่ได้ลอง ของใหม่ เฉลิมชัยเขาชอบ จะสองหรือสาม เป็นคำตอบ จะขอทดสอบทางศิลป์
ฮันแน่เมงลาย
สมัยนี้ คนส่วนมาก เขาชอบนัก ของเก่า ราคาก็ไกล หลายเท่า พี่ชอบเช่า หลายชิ้น ของเฉลิมชัย ขายไม่แพง เขาซื้อ ไปแบ่ง กันกิน
แหมโฆษณาจังนะเจ้าเมงลาย
พี่แมงลาย ของอย่างเงี้ยมันแบ่งใครไม่ได้หรอกนะพี่พลอย
อ้าว
ยังไงพี่แมงลายก็ต้องเป็นของฉัน
คุณพิง
ต้องเป็นของพี่
ของฉัน
คุณพลอย
ของพี่ ของฉันของพี่บอกว่าของฉันไงแล้ว
คุณพิง คุณพลอย
พอสักที
อ้าวโอ้โห โอ้ย
แมงลาย
ไม่น่าเกิดมาหน้าตาดีเลยเว้ยแมงลาย
ถ้าทะเลาะกัน ด้วยเรื่องที่แย่งพี่เป็นเจ้าข้าวเจ้าของ มันไม่เหมาะไม่ควร คำว่าลูกผู้หญิงน่ะ เวลาที่หอม ก็จะหอมทวนน้ำหอมทวนลม สร้างความเบิกบานใจให้แก่พ่อแก่แม่ แต่ถ้าเมื่อใดที่สร้างความเสื่อมเสีย ก็จะเหม็นทวนน้ำเหม็นทวนลม สร้างความอับอายให้แก่พ่อแม่ การทะเลาะกันเนี่ย ด้วยแย่งพี่เนี่ย พี่คิดว่ามันไม่เหมาะไม่ควร เพราะพี่น่ะ เห็นเจ้าทั้งสองคน มาตั้งแต่เล็กๆถ้าจะเมตตา ก็จงคิดเสียว่า พี่น่ะรักแบบพี่ชายก็แล้วกัน
พี่เมงลาย
เอ็งยังเด็กนะพิง
ตอนนี้พี่ไม่รักฉันไม่เป็นไร ถ้าหากว่าฉันโตขึ้นอีกนิดและพี่ไม่รักฉันพี่จำไว้เลยนะ เสร็จแน่
<laughs> อีเด็กคนนี้นี่หัวมันแข็งจริงเว้ยแมงลาย พอโตเข้า เป็นเอาใหญ่เลยนะเนี่ยสู้คุณพลอยก็ไม่ได้
พี่เมงลาย ฉันน่ารักพี่จริงๆนะจ๊ะ ถึงพี่จะไม่รักฉัน ฉันก็ไม่ว่า แต่ขอให้พี่น่ะรักฉันแบบน้องสาวสักคนก็ได้นะจ๊ะ
หัวใจของพี่ รักเจ้า เสมอด้วยน้อง มาตั้งแต่เล็กๆ ขอให้เจ้าโชคดี พี่จะต้องออกเดินทาง ติดตามหาผู้ให้กำเนิดของพี่ ไม่รู้ว่าพ่อแม่ของพี่นั้นน่ะ ยังจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ จากเจ้าไปแล้ว ดูแลตัวเองด้วย ดูผู้ชายดีๆ เป็นคู่ชีวิตของเจ้า สักวันหนึ่ง พี่คงจะได้กลับมา เห็นความสำเร็จของเจ้าน้องรักของพี่
อ๋อ ไม่อยากเจอก็ต้องมาเจอ
ถ้าฉันบาชีบายเดาไม่ผิด เธอคงจะชื่อพิมพ์ใจ ลูกสาวของไอ้เฉลยหานรงค์ใช่ไหม
นี่ อย่ามาพูดจาประณามพ่อข้าเช่นนี้นะ
<laughs> ทำไมเล่า เจ้าก็เป็นคนสักคนสวย พูดกันง่ายๆ พี่บาชีบายยังไม่มีแฟน พิมพ์ใจจ้ะ มาเป็นแฟนกับพี่บาชีบายไหม ในแผ่นดินมันนาเล จะได้ไม่มีใครดูถูกเจ้า
พูดง่ายเกินไปหน่อยนะ ก็เจ้าดูถูกข้าอยู่นี่ไงแต่นึกเลยว่าผู้หญิงเฉลยอย่างข้า จะยอมให้เจ้ามาดูหมิ่นศักดิ์ศรีกันได้ง่ายๆกลับไปซะ
ยังไงข้าบาชีบาย ก็ไม่กลับหยุดนะ
อย่านะ
ไอ้บาชีบาย
พ่อ
มีเรื่องแน่
พิม
อะไรวะ
พ่อช่วยพิมพ์ด้วย
ใจลูก เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
พ่อไม่มากันเยอะเลยพ่อระวังตัวด้วย
ตอนนี้ลูกกลับมา จะทำอะไรตามอำเภอใจเช่นนั้นเหรอวะ ถึง มึงเป็นไทย มึงก็เป็นทาส อย่ามาบังอาจ โตเถียง ถ้าขืนสู้ มึงก็เสี่ยงเอาสิวะคงจะหมดทางเรียงโชคลาย
พิมพ์
กูขอเอาเลือด มึงมาล้างสวย กันเสีย สักถ้วยปะไร
พิมพ์พ่อมีเรื่องแน่เลยอะ ทำไงดี
ไอชาติบัดซบ มาสบประมาท
โอ้โห
เห็นกู เป็นชาติเฉลย ยังเสือกหน้า จะมาเป็นเคย บอกมึงไว้เลย ไม่ให้ ถ้าย้อนกลับ ไปเหมือนก่อน จะสั่งสอน ดูสักที ไอ้ที่แน่ๆแก่ๆแบบนี้ ถ้ามึงอยาก ลองดีเชิญได้ ให้มึงนั้นเห็น ลายเสือ ของกู ยังเหลือ เลือดไทย บาชีบาย มึงอย่าคิดว่ามึงจะทำอะไร โดยที่เอาแต่ใจของมึง ศักดิ์ศรีของคนไทยมี ดี กูเองบาชีบายก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าไอ้เฉลยอย่างมึงหานรงค์ จะมีลายเสืออยู่หรือไม่ เอาสิวะเข้ามา
พิมพ์
พ่อระวังตัวนะ
พ่อจะสู้ได้เหรอพิมพ์
มา
พ่อจ๋า
ตายเถอะมึง
พิมพ์จ๋า
ตายเถอะหยุดนะ
เฮ้ยจ๋านะ
ไอ้หนุ่มหน้าอ่อน มึงเป็นใคร
พ่อเป็นไงบ้าง
เข้ามายุ่งเรื่องนี้ทำไม ถ้ามึงไม่อยากตาย ถอยออกไปซะ
กูทนเห็นการกระทำของมึงไม่ได้
เป็นไรไหมนะ
ข่มเหงรังแกผู้หญิงไม่พอ
พิมพ์พ่อ
ยังทำร้ายผู้เป็นพ่อเขาอีก
แข็งใจไว้นะจ๊ะ
มึงไม่ใช่เลือดลูกผู้ชายนี่หว่า
ถ้ามึงเก่งมา สู้กับกู
พ่ออย่าเป็นอะไรนะพ่อจ๋า
คิดว่าแน่จริง ก็เชิญเข้ามา
เอาเลยแมงลาย
พี่
รังแกคนไม่มีทางสู้
พ่อแข็งใจไว้นะพี่จับพ่อไว้เลือดพ่อไหลมากเหลือเกินพ่อต้องไม่เป็นไร
เอาไหม
เอ้ย
บาดแผลนี้ จะจารึกไว้บนใบหน้าของมึง ว่าเมื่อหะใด
โอ้ย
ที่มึงคิดรังแกสตรีเพศแม่อีก
ลุง
มึงจะคิดถึงกู
พิมพ์ใจ
ไปตลอด กูนามว่าแมงราย จำเอาไว้
ลุงอย่าเป็นอะไรไปนะลุง
ไอ้บาชีบาย ไอ้แมงราย มึงก็สมควรจำกูด้วย กู บาชีบาย ทหารเอกของท่าน นรธาบางช่อ
แหม เฮ้ยเฮ้ยแมงลาย แมงลาย
ใจ
ลุงว่ะ
พิมพ์ใจลูก
พ่อแข็งใจไว้หน่อยนะ
โอ้ย
เลือดท่วมตัวเลยอ่ะ
พ่อไม่ไหวแล้วลูก
พ่อต้องไม่เป็นอะไรนะ
ท่านลุงเป็นอย่างไร
พ่อไม่ไหว
ไม่
บ้าง
พ่อจ๋า
ท่านลุงต้องไม่เป็นอะไรนะ
ไอ้หนุ่ม
แข็งใจอีกครั้ง
ข้าคงจะไม่ไหวแน่
ข้าจะพาท่านไปเยียวยา
พ่ออย่าทิ้งพิมพ์ใจไปนะพ่อนะพิมพ์ใจไม่มีใคร
ถ้าข้าเป็นอะไรไป ฝากลูกสาวข้าด้วย พิมพ์ใจ เจ้าต้องหนีกลับเมืองไทยให้ได้นะลูก
อ้าวคนไทยนี่ว่ะ
ข้าฝากให้อยู่ในความดูแล
พ่อจ๋า
แมงลายเขามองเหรียญอะไรมึงจังเลยอ่ะ
พ่อแข็งใจไว้หน่อยนะ
ฉันเฝ้าเพ่งพิษไม่ผิดเพี้ยน
พิมพ์
นี่เขาเรียก กันว่าเหรียญ สิงแก้ว
สิงแก้ว
ใช่ แน่แล้วยุพราช พระผู้นำชาติ เหนือฉัน ความดีพึ่งผุด หลุดพ้น คนนี้ และคน สำคัญ
ลุง
สิงแก้ว
ลุง
เจ้า
บอกพี่มาได้ไหม
คือ ราช โอ้ โห
เฮ้ย ลุง
ลุง
ลุงอ้าว
ท่านล
พ่อจ๋า
โอ้โห
พ่อจะทิ้งพิมไปนะพ่อ
เฮ้ย
ท่านลุง
อย่าร้องนะพิมพ์นะ
จะรู้ที่มาที่ไป ราชโอย
พิมพ์
เลยไม่รู้อะไรกันพอดี
ตัดอกตัดใจเสียเถอะ คิดว่าพ่อเจ้า
ต้นโพทอง
ทำบุญมาน้อย
ของลูก รัก หากลองแกล้ว ร่มโพ แก้ว ของลูกรัก หาก สลาย พ่อ
จะต้องตายกันอีกกี่คน
ต่อแต่นี
เฮ้ย้
เช้าเย็น
น่าสงสารนาง
เออว่ะ
จะเห็นใคร
ขาดพ่อแล้ว
รักยิ่งใหญ่ เท่าบิดา หาไม่มี พ่อ พ่อ พ่อจ๋า
เฮ้ย ไอ้หนู
พ่อไปดีแล้วนะพิมพ์นะ
พ่อเองตายแล้ว
กูรู้แล้ว
คนไทยในกองค่ายต้องตายอีกหลายร้อยศพ
อย่าร้องนะพ่อไปดีแล้ว
พ่อตายแล้วแล้วพิมจะอยู่กับใคร
พี่รู้
ตัดอกตัดใจเสียเถอะ
พิมพ์ก็อยู่กับพี่ไง
พิมพ์
พ่อจ๋า
พี่
คิดเสียว่า
ช่วยฉันหน่อยสิ
แกทำบุญมาน้อย ไหนๆแกก็สิ้นแล้ว เพื่อนรัก
อะไรวะ
มึงช่วยอัญเชิญศพพ่อนาง
พิมไม่มีใครอีกแล้ว
ไปไว้ในที่อันควรก่อนเถิดปะ
ได้ มาด่วนจากลูกจากเต้าเนาะแกเนี่ย ไป
พิมพ์ พิมพ์อย่าร้องนะ พี่เชื่อ ยังไงอะ พ่อก็ต้องคอยดูแลพิมพ์อยู่
เมื่อเจ้าปลอดภัยดีแล้ว ข้าก็ต้องลาเจ้าก่อน
นายจ๋า
หนักเป็นบ้าเลย
นายท่าน พิมไม่มีใครเลย ไม่มีทั้งแม่ และพิมก็ยังจะมาสิ้นพ่ออีก อยู่ในสถานกักกันเฉลย
ใช่
ก็มีแต่พวกพม่ามันคอยจะข่มเหงรังแก
มันคอยจะรังแกพิมพ์
นายจ๋า ขอให้พิมไปอยู่กับนายได้ไหม
เฮ้ย
นายไม่มีที่พึ่งพาอาศัยตรงไหนแล้ว
ตายแล้ว
เมงลาย
เฮ้ย เราไงดีวะ
มันไม่เหมาะนะเว้ย
ไอ้ลำพังเราสองคนน่ะ ก็จะไม่รอดตัวอยู่แล้ว กูเลี้ยงตัวกูก็พอ ยังต้องมาเลี้ยงมึงอีก แล้วท่านนางติดตามไปด้วย สี่ปากสี่ท้อง
และสิ่งสำคัญ
แล้วจะพอกินพอใช้กันเหรอวะ
นางเป็นเฉลยชาวไทย ถ้าเขารู้ขึ้นมา มึงน่ะเมงลาย พากูเดือดร้อนด้วยนะเนี่ย
มึงไม่ต้องหลักการมากนักหนาหรอกเนี่ย
นายจ๋า ให้พิมพ์ไปด้วยนะจ๊ะ
พิมพ์เดี๋ยวพี่จัดการให้พิมพ์
เฮ้ย
พี่จ๋า
ไป
ขอร้องแล้วพี่นะ
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
สงสารลูกนกลูกกาเถอะ
โอ้โหมึงไม่ใช่ลูกนกลูกกาแล้ว
นี่ลูกอะไรอ่ะ
มึงน่ะลูกหมาลูกแมว
โอ้ยพี่
เฮ้ย
เอาฉันกับน้องไปอยู่ด้วยเถอะนะพี่นะ
เฮ้ย
ถ้าพี่ไม่เอาฉันสองคนไปอ่ะฉันต้องโดนข่มขืนแน่เลยอ่ะ
มึงปล่อย โอ้โหกูว่ามึงน่ะยินยอมมันข่มขืนเหอะ
ไม่ทำอย่างนั้นนะ
แต่กูเอามึงไปนะกูจะลำบาก
ลำบากยังไง
โอ้ยไม่ได้กูไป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 ไม่ได้
โอ้ พี่ เดี๋ยวนะช่วยฉันหน่อยเอาฉันไปด้วย
จะ
เฮ้ย
นะพี่นะ
ไปกับข้าไม่ได้หรอก
พี่เอาฉันไปด้วยพี่
เฮ้ยกูบอกว่าไปไม่ได้ว่ะ
พี่เอาฉันไปด้วยพี่
เฮ้ย
พี่เอาฉันไปด้วยพี่
ไป ไอ้มังลาย
เอา
มันเล้าหรือเหลือเกินกูจะไอนะ กูอยากไอ
มึงไอแล้วมึงต้องรับผิดชอบกูด้วย
เอา
ไหนๆมึงก็ต้องพากูไปอยู่แล้วล่ะ
ไอหน่อยเดียวเป็นผัวมึงเลยเหรอเนี่ย
นี่ พิมพ์
อีบ้านี่ไอเป็นผัวเว้ย
เจ้าไปกับข้าไม่ได้หรอก ไอ้ลำพังข้าเลี้ยงมันเนี่ย ก็จะเลี้ยงไม่โตอยู่แล้ว
พี่
ถ้าเราไปกันทั้งสี่คนน่ะ มันคงไม่พอกินหรอกนะ
โถจะกินไม่เก่งหรอกจะกินวันละ 2-3 กะละมังเอง
แหมรู้สึกว่ามึงเป็นคนแบบนี้นะ
วกวนเหรอพี่
กวนเท้า
โอ้โห
มือละ3กะละมังก็ไม่ว่า